ยอดนักรบและขุนศึกผู้มากฝีมือนั้นมีอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกเป็นจำนวนมาก แต่สำหรับจูเลียส ซีซาร์แล้ว นอกจากเขาจะเป็นนักรบที่เชี่ยวชาญในการศึก เขาก็ยังเป็นนักปกครองที่สามารถสร้างระบบการปกครองขึ้นมาใหม่ และสิ่งอื่นๆอีกนานับประการ รวมถึงการเป็นนักประพันธ์ เส้นทางชีวิตและอำนาจของยอดนักรบผู้นี้เป็นอย่างไร สามารถหาคำตอบได้ใน จูเลียส ซีซาร์ จอมทัพแห่งโรม หนึ่ง กำเนิดแห่งจูเลียส ซีซาร์ จูเลียส ซีซาร์ หรืออีกนามหนึ่งว่ากาอิอุส ยูลิอุส ไกซา เกิดเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลในตระกูลยูลิอี ซึ่งเป็นตระกูลของขุนนางชั้นสูง จูเลียส ซีซาร์ เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีและมีเสน่ห์จนสามารถครองจิตใจของผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของผู้นำ ด้วยความที่จูเลียส ซีซาร์เป็นสมาชิกในตระกูลขุนนางชั้นสูงซึ่งมั่งคั่งเขาจึงก้าวเข้ามาสู่วงการการเมืองของโรม ด้วยความช่วยเหลือของพรรคพวกที่เป็นขุนนางด้วยกัน รวมถึงการใช้เงินและสิ่งมีค่าต่างๆ เป็นสิ่งเบิกทาง สอง บนเส้นทางแห่งนักรบ แม้ว่าจูเลียส ซีซาร์จะมีชาติตระกูลสูง และได้รับการสนับสนุนจากขุนนางและนักการเมืองรอบตัวก็ตาม แต่กระนั้นเขาก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นนายทหารยศต่ำ และเสี่ยงชีวิตเข้าร่วมในการศึกต่างๆซึ่งในบางครั้งก็เป็นการรบในสนามกลางเมือง ดังเช่นการรบกันระหว่างมาริอุส ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ของจูเลียส ซีซาร์ กับซุลลา ซึ่งเป็นผู้เผด็จการแห่งโรมในตอนนั้น สงครามที่ถือได้ว่าเป็นศึกครั้งสำคัญของจูเลียส ซีซาร์ และสร้างชื่อเสียงให้กับเขามากที่สุดก็คือ สงครามแห่งกอล ซึ่งในปัจจุบันนี้ดินแดนของชาวกอลอยู่ในเขตของประเทศฝรั่งเศสและเบลเยียม จูเลียส ซีซาร์ต้องใช้เวลารบกับชาวกอลอยู่เป็นเวลานาน โดยเป็นฝ่ายรุกและรับสลับกันไป เนื่องจากชาวกอลนั้นก็มีอาวุธและกลอุบายในการรบที่เข้มแข็งเช่นเดียวกับกองทัพแห่งโรม แต่สุดท้ายแล้วจูเลียส ซีซาร์ก็สามารถนำกองทัพโรมเอาชนะกองทัพของชาวกอลได้สำเร็จ ทำให้เขาสามารถผนวกดินแดนของชนเผ่านี้ รวมถึงชนพื้นเมืองอื่นๆที่อยู่รอบๆดินแดนของชาวกอลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรมได้สำเร็จ และผลพลอยได้อีกประการหนึ่งก็คือทำให้อาณาจักรโรมนั้นสามารถควบคุมแม่น้ำไรซ์ได้อีกด้วย หลังจากพิชิตชาวกอลได้แล้ว จูเลียส ซีซาร์ก็กรีธาทัพไปโจมตีดินแดนต่างๆ ตั้งแต่ยุโรปเหนือลงไปถึงแอฟริกาเหนือ ซึ่งก็คืออียิปต์ ซึ่งเขาสามารถเอาชนะและมีอำนาจเหนือพระนางคลีโอพัตราได้ ทำให้อาณาจักรโรมแผ่ขยายดินแดนและอำนาจออกไปอย่างกว้างขวาง โดยการนำทัพของจูเลียส ซีซาร์ ความสำเร็จทั้งหลายนี้ของจูเลียส ซีซาร์ทำให้เขาเอ่ยวาจาอันเป็นวลีอมตะของเขาขึ้นมาว่า ข้าไปถึง ข้าได้เห็น และข้าได้ชัยชนะ เมื่อจูเลียส ซีซาร์ชนะศึกสงครามมาหลายสมรภูมิเช่นนี้ ก็ทำให้เขาจ้องมองไปยังเป้าหมายต่อไป ซึ่งก็คือเกาะบริเตนใหญ่หรือประเทศอังกฤษนั่นเอง จูเลียส ซีซาร์จึงได้เคลื่อนทัพต่อไปยังเกาะอังกฤษด้วยความหิวกระหายในชัยชนะอย่างยิ่ง แต่กระนั้นก็ตามเขาก็ต้องถอยทัพกลับมาถึงสองครั้ง เนื่องจากลมพายุและภัยธรรมชาติต่างๆในช่องแคบอังกฤษ และในที่สุดจูเลียส ซีซาร์ก็ต้องยุติแผนการที่จะยึดครองเกาะบริเตนใหญ่ไป สาม ครองอำนาจทางการเมืองแห่งโรม หลังจากที่จูเลียส ซีซาร์ต้องล้มเลิกแผนการที่จะโจมตีบริเตนใหญ่แล้ว เขาก็ได้ทราบข่าวว่านายพลคราสซุสซึ่งมีอำนาจทางการทหารทัดเทียมกับเขาต้องเสียชีวิตลงในระหว่างการศึกกับจักรพรรดิพาเทีย ส่วนปอมเปซึ่งเป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่งในกรุงโรม รวมทั้งบรรดาวุฒิสมาชิกก็ได้สั่งให้จูเลียส ซีซาร์สละอำนาจทางการทหาร เนื่องจากพวกเขาเกรงว่าซีซาร์จะมีอำนาจมากจนเกินไป จนครอบงำกรุงโรมได้แต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าจูเลียส ซีซาร์จะได้รับคำสั่งเช่นนี้ก็ตาม แต่เมื่อเขามีทั้งกำลังทหารและบารมีอยู่ในกำมือแล้ว จูเลียส ซีซาร์ก็ปฏิเสธคำสั่งนั้นของปอมเปและพวกวุฒิสมาชิก พร้อมกับเคลื่อนทัพกลับสู่กรุงโรม และเกิดการสู้รบกันขึ้นมา จนเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างจูเลียส ซีซาร์และปอมเป ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว จูเลียส ซีซาร์ก็เป็นฝ่ายกำชัยชนะไว้ได้ ส่วนปอมเปและพวกนั้นก็ต้องหลบหนีไปที่กรีซ จูเลียส ซีซาร์จึงนำกองทัพไปทำลายกองทัพของปอมเปที่ยังคงเหลืออยู่ที่สเปนจนแตกพ่ายไปทั้งหมด เพื่อบั่นทอนกำลังรบของศัตรู จูเลียส ซีซาร์นำทัพติดตามปอมเปต่อไปจนกระทั่งเขาสามารถจับกุมศัตรูทางการเมืองผู้นี้ได้ที่อียิปต์ แต่กระนั้นก็ตามแม้ว่าจูเลียส ซีซาร์สามารถกำจัดปอมเปได้เช่นนี้แล้วก็ตาม แต่เขาก็ไม่ได้นำทัพกลับไปที่กรุงโรม หากแต่ว่าพำนักอยู่กับพระนางคลีโอพัตราที่อียิปต์นานถึงสามปีโดยที่มีข่าวลือกันว่าพระนางแห่งดินแดนอายคุปต์ผู้นี้คือภรรยาลับของจูเลียส ซีซาร์ สี่ อวสานของจูเลียส ซีซาร์ เมื่อจูเลียส ซีซาร์นำทัพกลับมาที่โรมแล้ว เขาก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นผู้นำเผด็จการตลอดชีพ สร้างความหวาดหวั่นไปทั่วทั้งวุฒิสมาชิก เนื่องจากว่าโดยหลักกฎหมายแล้ว การดำรงตำแหน่งผู้นำแห่งโรมต้องเป็นไปตามวาระ และมีคนใหม่หมุนเวียนกันขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ดังนั้นแล้วการที่จูเลียส ซีซาร์ประกาศตั้งตัวเองขึ้นมาเช่นนี้ ก็ทำให้บรรดาวุฒิสมาชิกหวาดกลัวว่าระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐของกรุงโรมกำลังจะล่มสลายไปด้วยความทะนงตนของจูเลียส ซีซาร์ ด้วยเหตุนี้จึงมีการวางแผนที่จะลอบสังหารจูเลียส ซีซาร์ขึ้นมา โดยบุคคลหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในแผนการครั้งนี้ก็คือ Marcus Junius Brutus ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่จูเลียส ซีซาร์ไว้ใจมากคนหนึ่ง เนื่องจากว่าเขารักมารดาของบรูตุสที่ชื่อว่าเซอร์วิเลียมาก ดังนั้นแล้ว caesar จึงไว้ใจและไม่ได้ระวังเลยว่าบรูตุสกำลังคิดทำร้ายเขา จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลก็ถึงวันที่บรูตุสและพรรคพวกตัดสินใจลงมือกระทำการ เนื่องจากในวันนั้นจูเลียส ซีซาร์ต้องมาเข้าร่วมประชุมวุฒิสภา แม้ว่า caesar จะรู้ว่ามีกลุ่มคนสมคบคิดกันจะลอบสังหารเขา แต่เขาก็ยังมาร่วมประชุมด้วยความกล้าหาญ ดังนั้นแล้วเมื่อสบโอกาส คาสคาซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการลอบสังหารในครั้งนี้ ก็เป็นผู้เปิดฉากแทงจูเลียส ซีซาร์ด้วยมีดสั้น แม้ว่าจะพลาดเป้าหมาย แต่คาสคาก็ประกาศก้องให้ผู้ร่วมก่อการในครั้งนี้ เข้ารุมกันสังหารจอมเผด็จการแห่งกรุงโรมโดยหนึ่งในบุคคลนั้นก็คือบรูตุส ซึ่งเมื่อจูเลียส ซีซาร์เห็นว่าบรูตุส ซึ่งเป็นบุคคลที่เขาไว้ใจร่วมทำการในครั้งนี้ด้วย เขาก็ถึงกับร้องออกมาดังๆว่า เจ้าด้วยเหรอบรูตุส และนั่นก็คือเสียงสุดท้ายที่ผ่านพ้นออกมาจากริมฝีปากของจอมเผด็จการแห่งโรม ก่อนที่จูเลียส ซีซาร์จะสิ้นชีวิต แม้ว่าจูเลียส ซีซาร์จะแต่งตั้งตนเองเป็นผู้ปกครองเผด็จการของกรุงโรม แต่กระนั้นก็ตามเขาก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆไว้กับโรมหลายประการเช่น ยุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ช่วยเหลือปัญหาเรื่องปากท้องของพลเมือง เพิ่มสิทธิพลเมือง และปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกครองให้เหมือนกันทั่วทั้งอาณาจักร หลังจากที่จูเลียส ซีซาร์เสียชีวิตไปแล้ว บุคคลที่ก้าวขึ้นมาครองบัลลังก์แห่งโรม และสถาปนาจักรวรรดิโรมันขึ้นมาแทนสาธารณรัฐโรมันก็คือออกัสตัส ผู้สืบเชื้อสายมาจากจูเลียส ซีซาร์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่ แม้ว่าจูเลียส ซีซาร์จะเสียชีวิตไปกว่า สองพัน ปีแล้วก็ตาม แต่ชื่อของเขานั้นก็ยังปรากฏอยู่ในชื่อตำแหน่งผู้นำของบางประเทศ กล่าวคือ ซาร์ของรัสเซีย หรือไกเซอร์ของเยอรมนี